ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวหลังจากล้าง Air Flow นะครับ ขณะนี้ เอ่อ เครื่องยนต์กำลังเปิดแอร์ครับ รอบอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย ครับ จะลองปิดแอร์นะครับ ปิดแอร์ครับ โอเค รอบยังเท่าเดิมครับ จะลองเปิดแอร์นะครับ เปิดแอร์ครับ รอบก็ยังอยู่ประมาณเดิมครับ ไม่สวิง ถือว่าโอเคครับ หลังจากการล้าง Air Flow ครับ โดยใช้สเปรย์ Contact Cleaner นะครับ ก็ทำให้เครื่องลดการสวิงได้นะครับ ปิดแอร์ โอเคครับ ขอบคุณครับ